วันนี้บ้านหมอละออง OEM Hub ค่ะ จะมาแนะนำสินค้า 4 ลายหลักๆ ที่น่าสนใจ นั่นก็คือยาดมสมุนไพรไทยนะคะ นี่เลยตัวนี้ตัวปังเลย หอมมาก แล้วก็เป็นชิ้นสมุนไพรสรรพคุณด้านแก้วิงเวียนหน้ามืดตาลายได้ดีมากๆนะคะ ใครไม่อยากทำยาดมสมุนไพรสามารถทำเป็นยาดมพิมเสนน้ำแบบนี้ได้ ชุบในสำลีแต่กลิ่นหอมอันนี้นะคะ สามารถที่จะช่วยเรื่องของ วิงเวียนหวัดคัดจมูกได้เป็นอย่างดี สามารถเลือกแพคเกจจิ้งให้ดูสวยงามหรูหราตามที่ต้องการได้เลย อีกตัวหนึ่งก็คือยาพิมเสนน้ำที่เป็นหัวลูกกลิ้งแบบนี้ คนนิยมใช้กันมาก ยอดขายปังมากๆ และอีกหนึ่งตัวที่จะลืมพูดถึงไม่ได้ก็คือ Soothing Balm บาล์มเนื้อเจลลี่ แก้ปวดเมื่อยค่ะ และต้องบอกว่าตำรับของบ้านหมอละอองเนี่ย แก้ปวดได้จริงนะ ใช้แล้วสบายตัวยืดเส้นคลายเส้นได้ดีเลย ถ้าใครสนใจนะคะจะสร้างแบรนด์สินค้าคุณภาพให้ติดต่อมาที่บ้านหมอละออง OEM Hub ค่ะ
เชื่อมั่นในสมุนไพรไทย เชื่อใจบ้านหมอละออง